ทำค้างให้ต้นฝรั่งทำแบบไหนดีวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองผมจะมาแชร์ประเด็นเกี่ยวกับการทำคอกให้กับต้นฝรั่งนะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับผมขอแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะครับสำหรับการทำค้างหรือทำคอกให้กับต้นฝรั่งเพื่อลดภาระตอนต้นฝรั่งของเราเนี่ยมีผลโดยต้นฝรั่งของเราเนี่ยเวลาเราทำค้างหรือทำคอกให้เขาเนี่ยมันจะเป็นการช่วยพยุงไม่ให้กิ่งเกิดความเสียหายระหว่างไว้ผลนะครับเพราะว่าหนึ่งผลของฝรั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งของไทยเองนะครับหรือฝรั่งของต่างประเทศเนี่ยขนาดผลเนี่ยมันจะใหญ่นะครับเวลาผลเขาโตขึ้นมานะครับ โหลดของกิ่งเนี่ยก็จะรับไว้มากนะครับซึ่งถ้าหนึ่งกิ่งเราไว้จำนวนผลมากๆนะครับกิ่งเนี่ยก็เกิดการหักเสียหายได้นะครับรูปแบบที่หนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือการใช้คอก ที่เอามาไว้วางกิ่งของฝรั่งนะครับซึ่งตรงนี้เองจะใช้เป็นแค่ไม้ตอกล้อมนะครับสี่มุมนะครับแล้วก็ ขึ้นรั้วล้อมไว้เขานะครับเพื่อให้กิ่งเนี่ยมันไปพาดอยู่ข้างบนนะครับเพื่อจะ รองรับกิ่งตอนที่ผลของเขาเนี่ยพอเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยกิ่งมันไปพาดมันก็จะสามารถ ช่วยพยุงของกิ่งได้นะครับ รูปแบบที่สองนะครับก็คือใช้เป็นลวดขึงนะครับกับเสาปูนนะครับเพื่อดึงให้เป็นแนวสำหรับการที่ว่าให้ฝรั่งเนี่ยมันขึ้นค้าง ซึ่งตรงนี้เองจะนิยมใช้อยู่ บริเวณที่เขาผลิต ฝรั่งเยอะๆอย่างพวกสามพรานอย่างพวกดำเนินสะดวกพวกนี้นะครับจะผลิตฝรั่งกิมจูเยอะมากซึ่งที่นั่นเองนะครับจะใช้เป็นแบบ ค้างที่เป็นขึงลวดหรือเป็นลวดสลิงนะครับเพื่อให้ ต้นฝรั่งเนี่ยมันขึ้นไปอยู่แต่ของเราเนี่ยถ้าจากที่รูปแบบในการทำนะครับมันจะมีรูปแบบอยู่สองอย่างเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงผลฝรั่งได้นะครับเวลาจะเก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับหรือจะดูโรคของแมลงเนี่ยฝรั่งจะไม่สูงจนเกินไปนะครับบางทีเนี่ย ผมเคยเจอนะครับมีเพื่อนสมาชิกนะครับส่งมาให้ดู คือทำฝรั่งที่มันสูงจนเกินไปเนี่ย หนึ่งแหละนะครับเราห่อผลลำบากสองเวลาโรคแมลงเข้าเราไม่สามารถตรวจสอบหรือรู้ได้เลยว่า ต้นฝรั่งของเราเนี่ยมันมีโรคแมลงเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เองต้นมันไม่โปร่งแมลงมันก็จะชอบเข้ามาโดยเฉพาะพวก มดที่นำพาเพลี้ยต่างๆเนี่ยมาอยู่บนต้นนะครับ ดังนั้น การทำคอกให้กับฝรั่งนะครับหรือทำเป็นค้างให้กับฝรั่งเนี่ยก็จะช่วยลดโหลดของกิ่งฝรั่งระหว่างการมีผลนะครับก็จะช่วยลดความเสียหายได้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเราทำค้างหรือเป็นคอกนะครับคอกเนี่ยไม่ค่อยห่วงแต่ถ้าเกิดค้างเนี่ยเวลา กิ่งมันขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะต้องสามารถทำงานโดยที่เราไม่เกิดความเมื่อยล้านะครับเราสามารถห่อผลนะครับหรือมาดูผลด้านล่างแบบนี้สามารถทำได้สะดวกแล้วก็จะสามารถเข้าถึงในเรื่องของโรคแมลงที่เวลามันเข้ามาเนี่ยเราสามารถดูได้ทำฝรั่งจนสูงเกินไปเนี่ยเรื่องของการที่ว่าเราอาจจะฉีดพวกฮอร์โมนต่างๆอะไรเนี่ยมันก็จะลำบากนะครับอาจจะต้องใช้เป็นเครื่อง ที่เป็นลากสายที่มันจะพ่นขึ้นที่สูงนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาตัวอย่างนะครับแล้วก็มาแชร์ประเด็น เพื่อเขาเรียกว่า เป็น ความรู้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมเนี่ยได้มีการทำฝรั่งมานะครับแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อให้สมาชิกมือใหม่หรือสมาชิกที่ทำฝรั่งอยู่แล้วแล้วเกิดความเสียหายเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังว่าเวลามีผลแล้วกิ่งฝรั่งจะเกิดการฉีกหักเสียหายเนี่ยก็ลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะครับเพื่อที่จะได้รักษากิ่งฝรั่งนะครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตรงตามเวลาที่เราจะต้องส่งให้กับตลาดนะครับวันนี้ก็เอาประเด็นความรู้มาฝากกันประมาณนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ